โอเคครับ อันนี้ก็รอบวันที่ 22 นะครับนะ มกราคมปี 2566 นะฮะ ก็มีZorakiM906 นะครับ เงินเงาแกะลาย 5 ตัวนะครับ จริงๆ ลูกค้าอยากได้ 10 ตัวนะ แต่ว่ามันมี 5 ตัวนะครับ ก็เลยแบ่งครึ่งกับตัวเงินเงานะครับ อันนี้เป็นเงินเงาธรรมดานะครับ จะไม่มีลายแกะนะ ต่างกับตัวพวกลายแกะนะเขาจะลงยาทองนะครับ แต่เป็นตัวที่ดีทั้งหมดนะ เป็นตัวแพงนะครับ และเป็นล็อตปี 2022 หมดเลยนี่นะครับ ให้ดูล็อตนะครับ นะ มานะ ก็เป็นตัวแพงหมดเลยนะ ก็แบ่งเป็นอย่างละ5นะครับ เดี๋ยวพวกระบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูในคลิปนะครับ ในรอบวันที่ 22 นะฮะนะของมกราปี 66 นะ ก็นี่เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับอันนี้เป็นของคุณชัดชัยนะครับ น้องเสรีสั่งเข้ามา 10 ตัวนะ และนี่ก็ส่งไปสปปนะครับ เป็น โครนะครับ Kuzey โครดิเฟนเดอร์นะครับซีรีส์90 นะ เป็นตัว4นิ้ว compact นะครับ ตัวนี้นะเป็นสีควันบุหรี่นะครับ หรือสี smoke นะ ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับนะ ลูกค้าท่านนี้ก็คือเห็นกันบ่อยเนาะหลาย EP นะก็คือลูกค้าจากต่างชาตินะครับ ถ้าเราทำดีเท่าไหร่หรือว่าเราเอาของดีให้เขาเมื่อไหร่นะเขาก็จะชื่นชอบแล้วก็เชื่อมั่นในประเทศไทยของเรานะส่งออกไปนะโอเคนะอันนี้คือเดี๋ยวผมจะเช็คให้แบบอย่างดีเลย จะบอลใจด้วยนะล็อตนี้เป็นล็อตของผมที่แบบเข้ามาเนาะค่อนข้างที่จะดีนะ โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะฮะ ก็ขอบพระคุณมากนะครับนะขอบคุณมากเลย
คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
Action.
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะผมอยู่กับผมเป็นบูมครับรอบจัดส่งมาที่ 22 มกราคมปี 2566 นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับลูกค้าต่างชาตินะครับนะหนึ่งท่านนะครับเป็นโครดิเฟนเดอร์นะแล้วก็อันนี้ 10 ตัวนะครับนะของ นี่ของใครวะ
คุณฉัตรชัยค่ะ
คุณชัดชัยเนาะ <laughs> ลืมนะต้องขออภัยนะก็ของน้องเสรีนะสั่งเข้ามาให้นะก็จริงๆแล้วลูกค้าอยากได้เป็นเงินเงาแกะลาย10ตัวนะครับแต่ว่าเช็คดูแล้วมันได้อย่างละครึ่งนะก็คือเงินเงาธรรมดาแล้วก็เงินเงาแกะลายอย่างละ5นะครับแต่ใกล้เคียงกันนะเห็นไหมสีใกล้เคียงกันสังเกตได้เห็นเลยนะโอเคเนาะ ก็วันนี้นะครับมีทั้งหมด10 กับ 1 ตัวนะเป็น Zoraki M906 TD ทั้งหมดเลยนะจะมี2สีแตกต่างกันอย่างเดียวคือนี่นะครับ แกะลายกับ ไม่แกะลายนั่นเองแต่สีเหมือนกันโครงเงาเหมือนกันนะสีเหมือนกันหมดนะครับแกะลายกับไม่แกะลายเท่านั้นนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกับตัวแรกเลยนะตัวนี้เป็นตัว TD เนาะนะอ่ะตัวแรกเลยนะครับของคุณชัดชัยนะตัวแรกเป็นตัวแกะลายนะครับเดี๋ยวผมไล่จากแกะลายไปก่อนเนาะแถวแรกนะอ่ะเลขโค้ด1136นะครับ1136นะแกะลายลงยาทองนะครับอันนี้โรงงานจากโรงงานมานะครับแล้วก็เหล็กขวางลำกล้องนะครับมันจะต้องมีเหล็กขวางลำกล้องทุกตัวนะแบล้งค์กันนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับเล็กเท่าฝ่ามือนะครับนะเล็กเท่าฝ่ามือเลยนะเป็น subcompact นะครับหรือว่าเล็กมินิเลยนะครับเล็กพกซ่อนนะอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับปลดแบบไหนนะครับนี่นะ ดันตัวนี้ลงปุ๊บเห็นไหมเนี่ยดันตัวนี้ไปข้างหลังปุ๊บเด็กแม็กถึงจะเด้งนะครับนะปลดแล้วทำไมสไลด์ยังค้างอยู่นะครับจะไม่เหมือนพวก Eco Wonka ก็เพราะว่าเขามีคันแขวนสไลด์นะครับจะมี2จุดก็คือตัวปรับโหมดแล้วก็คันแขวนสไลด์ทำไมถึงเรียกตัวปรับโหมดแล้วอันนี้เป็นทั้งตัวปรับโหมดแล้วตัวถอดสไลด์ด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมถึงเรียกตัวปรับโหมดนะโอเคปรับลงนะครับนกพร้อมที่จะลั่นไกนะครับแล้วก็ลั่นได้เลยนะแต่ว่า double action ไม่ได้นะแต่ถ้าใส่กระสุนที่ยังไม่ยิงเนี่ยลั่นต่อเนื่องได้เลยนะโหลดลูกครั้งเดียวนะครับแล้วก็ยิงจนหมดแม็กนะครับแล้วสไลด์ค้างแล้วก็โหลดใหม่นะครับนัดแรกนะโอเคแต่ว่า double ไม่ได้นะแต่ double single ได้นะครับคือง้างนกแล้วลั่นได้เลยนะตัวนี้อย่างที่บอกไปตัวปรับโหมดคืออะไรปรับเฉียงนะครับจะเป็นโหมด safe นั่นเองนะเห็นไหมนกจะไม่สามารถลั่นได้เมื่อเราเฉียงลงไปนะแล้วถ้าปรับหลุดออกไปเลยแล้วดึงออกเนี่ยจะเป็นถอดสไลด์แล้วนะโอเคเนาะทั้งล็อกสไลด์และซับโหมด safe ด้วยนะปรับขึ้นปกติก็ลั่นได้เลยนะครับนะ double single ได้ปกตินะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ นะ ตัวนี้ขอคัดแค่3นะเพราะปืนเยอะนะครับนะกลัวกระสุนที่คัดไม่พอแล้วกระสุนก็มันเป็นการยิงแล้วด้วยเนาะมันก็เลยกลัวว่ามันจะแจมจะติดเพราะเนื่องจากกระสุนมันไม่สมบูรณ์นะครับนะมันเป็นกระสุนที่ผ่านการทดสอบแล้วนั่นเองนะกระสุนมันจะไม่ดีเหมือนพวกอยู่ในกล่องที่ยังไม่ได้ยิงหรอกเนาะ ก็เลยขอ3นัดพอนะอย่าว่านะอาจจะใส่ได้เยอะ magazine ก็จุได้ถึง6นัดเลยนะถ้าเป็น Zoraki M906 นะครับ 1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine ปุ๊บพุ่งเลยเห็นไหมแต่ถ้าไม่ปลดไม่ออกนะครับงัดไงก็ไม่ออกสไลด์ลงลั่นนะครับ double single action ไม่ได้นะครับ ปรับ safe ลงนะครับเห็นไหมลั่นไม่ได้นกขึ้นนะปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะฮะก็1136นะครับนะเดี๋ยวผมจะไปไวเลยนะอธิบายตัวแรกแบบละเอียดแล้วเนาะโอเคตัวที่2นะครับนะ1137นะครับเหล็กขวางลำกล้องนะฮะนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine สไลด์แขวนปกติปรับสไลด์ลงนกค้างปกติลั่น double single ได้นะครับนะง้างนกทิ้งได้เลย action ไม่ได้นะครับ safe นะปรับ safe ลงนะลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะ วนการขัดปลอกกันเลยนะ หัว3นัดนะไม่ว่ากันนะเพราะกลัวกระสุนไม่พอนั่นเอง1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลดแม็กปุ๊บพุ่งเลยไม่ปลดไม่ออกนะครับสไลด์ลงลั่น double single นะครับ action ไม่ได้นะ ปรับ safe นะครับ ลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะครับ1137นะฮะโอเคตัวที่2ต่อไปแกะลายตัวที่3นะครับ1138นะครับเหล็กขวางลำกล้องนะครับน่าจะเรียงเลยนะ
เรียงค่ะ
ตัวนี้ ปลดแม็กนะครับแขวนปกติปรับสไลด์ลงนกขึ้นลั่น double single นะโอเคเนาะ action ไม่ได้นะครับปรับ safe ลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บ ลั่นได้เลยนะ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ คัดง่ายอยู่แล้วนะตัว Zoraki 906นะผมบอกเลยว่าคัดดี นะเนื่องจากช่องลำเพลิงเขาใหญ่นะช่องคัดปลอกเขาใหญ่นะครับ ไม่ปลดไม่ออกนะสไลด์ลงลั่น double single นะ action ไม่ได้นะครับ ปรับ safe นะ บีบยังไงก็ไม่ลั่นปรับขึ้นปุ๊บลั่นเลยเนาะ1138นะฮะ เดี๋ยวนะ ต่อไปตัวที่4นะครับ1139นะครับจะเห็นได้แกะลายทุกตัวเนาะเหล็กขวางลำกล้องนะ ลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ปรับสไลด์ลงลั่นนะครับ double single เนาะ action ไม่ได้นะครับนกต้องค้างตามปกตินะเพื่อที่จะพร้อมที่จะลั่นนะอันนี้คือปกติแต่ถ้าดึงมาแล้วตีเลยอย่างนั้นไม่ได้นะปืนพังนะครับนะลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะครับ อย่างนั้นเราไม่ส่งไปแน่นอนนะเขาเรียกว่าปืนพังแน่นอนอย่างนั้นนะฮะ โอเค อีกครั้งนึงจะบอกว่า magazine เขาจุได้6นัดนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้มาดูนะ เนาะ ปรับหมดแม็กนะโอเคใส่ใช้ไม่ได้ปรับลงปุ๊บลั่นได้เลยนะใช้ไม่ได้นะแล้วก็ safe นะครับ ลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้เลยนะ39นะครับ โอเคเนาะ ต่อไป40นะครับวันนี้แกะลายนะเงาวิ้งนะเหล็กขวางลำกล้องนะครับนะ ลูกหมดสไลด์ค้างปลดแม็กนะครับสไลด์ลงนกต้องพร้อมลั่นนะครับ ใช้ไม่ได้นะ safe ปุ๊บ เฉียงลงมานะครับไม่ต้องไปสุดนะสุดมันถอดสไลด์นะเฉียงลงมาลั่นไม่ได้นะปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้เลยเนาะโอเค ในกล่องจะมีแส้อะแดปเตอร์ทุกตัวเนาะนี่นะ แส้อะแดปเตอร์ทุกตัวในนี้ก็มีนะแต่ว่าผมไม่ได้เปิดกล่องเฉยๆ ไม่ต้องตกใจนะมีทุกตัวมีทุกตัวแล้วก็มีคู่มือนะมีครบทุกตัวนะโอเค1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine นะครับนะปรับลงไม่ปลดไม่หลุดปรับลง ลั่นนะ double single นะ action ไม่ได้นะครับปรับ safe ลั่นไม่ได้เห็นไหมนกขึ้นปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะ1140นะครับจบไปนะเงินเงาต่อไปเงินเงาธรรมดานะ เป็น TD ทั้งหมดนะให้ดูก่อนนะ TD ทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่นะไม่มีลายอันนี้เป็นเงินเงาธรรมดานะเลขโค้ด025นะครับ025แล้วก็เหล็กขวางลำกล้องนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเหมือนกันระบบเหมือนกันหมดนะต่างแค่สีกับบนสไลด์เฉยนะลูกหมดสไลด์ค้างก็ปรับสไลด์ลงปุ๊บนกขึ้นนะลั่น double single ได้ action ไม่ได้นะครับปรับ safe นะดูนะลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะ เหมือนกันทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมดนะ บ่ต้องตกใจเด้อเหมือนกันหมด นะ ระบบเหมือนกันยกเว้นสไลด์นะ ลูกหมดสไลด์ค้างปลดแม็กปุ๊บโอเคเนาะไม่ปลดไม่ออกนะครับงัดไม่ออกปรับสไลด์ลงลั่น double single นะ action ไม่ได้นะครับ ปรับ safe นะครับลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะครับ025นะตัวแรกนะครับเงินเงาธรรมดานะ ต่อไปเงินเงาธรรมดาตัวที่2 056นะครับเหล็กขวางลำกล้องนะ ลูกหมดสไลด์ค้างปลดแม็ก ลั่นนะครับ ไม่ใช่ลั่นปรับสไลด์ลงลั่นนี่นะครับ double single นะงานนกยิงได้เลยนะ action ไม่ได้นะครับปุ๊บ safe นะ ลั่นไม่ได้นะครับปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะโอ้ถ้า double action ได้นี่ก็วิ่งนะครับตัวใครตัวมันนะ เป็น Beretta ไปเลยนะถ้าพูดถึงถ้าเขาทำได้ก็ดีนะพูดถึงนะลั่นแบบเล็กจิ๋วแจ๋วครบเลยนะ <laughs> ลั่น double ได้ด้วยแจ๋วเลยนะ1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลดแม็กนะครับเห็นนะพุ่งไม่ปลดไม่ออกนะแม็กนี่สังเกตดีๆนะดันอันนี้ปุ๊บเนี่ยนะมันจะพุ่งเลยนะแต่ถ้าไม่ปลดเนี่ยเห็นไหมไม่ดันเนี่ยไม่ออก ลั่นนะครับ double single นะ action ไม่ได้นะครับปรับ safe ลง ลั่นไม่ได้เลยปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะครับ056นะครับ นะ ต่อไปนะ057นะครับน่าจะเรียงแล้วล่ะเหล็กขวางลำกล้องนะจะมีตัวแรกที่เราเจอที่โดดเพราะผมทำเอกสารจะรู้นะปรับลงปุ๊บนะนกนะครับ ลั่นได้ double action ไม่ได้นะครับปรับ safe ลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะ โอเค1 2 3นะครับโดดดีจากกระสุนนะพัดดีนะครับนะปลดแม็กพุ่งเลยนะไม่ปลดไม่ออกนะครับออกสไลด์ลงลั่นนะครับ double single นะ โอเคเนาะ action ไม่ได้นะครับ safe ปุ๊บ ลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะ057นะฮะ โอเค ต่อไป058นะครับนะเหล็กขวางลำกล้องนะครับ ลูกหมดสไลด์ครับปลด magazine ปรับสไลด์ลงปุ๊บนกสับลั่นนะครับ double single ได้เลยนะ action ไม่ได้นะครับปรับ safe ลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้นะ โอเค1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ครับปลด magazine โอ้ยเกือบนะครับมันพุ่งแรงนะผมเลยต้องเอานิ้วก้อยลองนะครับเนี่ย มันพุ่งแรงนะครับแต่ถ้าไม่ปลดไม่ออกนะเห็นไหมปรับสไลด์ลงลั่น double single นะครับ action ไม่ได้นะครับ safe นะลั่นไม่ได้ปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้เลยนะ058นะครับเปรียบเทียบกับเลขโค้ดไปเลยนะเพราะโค้ดมันไม่สามารถแก้ไขได้นะ059นะครับมันตอกมากับปืนเลยประเด็นเหล็กขวางลำกล้องต้องมีทุกตัวด้วยเหมือนกันนะ blank กันนะ ป้องกันอันตรายนะครับนะแล้วก็ลูกหมดสไลด์ครับปรับสไลด์ลงลั่นนะครับ double single นะง้างลงทิ้งได้เลยเนาะนี่ action ไม่ได้นะครับปรับ safe บีบไปไหนก็ไม่ได้นะนี่ ปรับขึ้นปุ๊บนิดเดียวแตะนิดเดียวเองไกเขานุ่มนะพูดถึงแต่ safe เขาแข็งนะค่อนข้างที่จะดีนะครับ ระบบดีนะตัวนี้ ถึงเป็นที่นิยมไงหมดไปหมดแล้วจะเหลือแค่3สีแล้วซาตินเงินเงาแล้วก็เงินด้าน3สีนี้นะก็ใกล้แล้วนะ1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้าง ปลด magazine นะครับไม่ปลดไม่ออกนะปรับสไลด์ลง ลั่น double single นะ action ไม่ได้นะครับ ปรับ safe นะครับดูนะนกสับให้ทำงานปรับขึ้นปุ๊บลั่นได้เลยนะ059นะครับครบ โอเคของคุณชัดชัยเรียบร้อยละเนาะชัดชัยปะ
จัดใช่ค่ะ
ชัดชัย <laughs> ต่อมาเป็น Kuzey Close Defender ควันบุหรี่นะครับสีนี้เป็นสี smoke นะครับหรือควันบุหรี่นั่นเองกลับเข้ามาแล้วนะมีครบทุกแบรนด์นะไม่ว่าจะเป็น Kimber Defender 100 ปีโค MK และโคมากลางนะครับรวมถึงอันนี้เป็น Close Defender นะเขาเรียกว่าเป็นไซส์ compact นะครับอันนี้ compact คือตัว4นิ้วนั่นเองนะครับเห็นไหมจะเห็นว่าไม่ได้เกินออกจากฝ่ามือผมเลยยกเว้นด้ามปืนอย่างเดียวที่ล้นออกมานะก็คือตัว4นิ้วจะเท่ากับ Glock นะครับนะตัวนี้จะเท่ากับ Glock เลยนะ คือนี่นะครับไซส์ compact Glock ก็ compact 4นิ้วเนาะเปรียบเทียบให้ดูนะครับเห็นไหม จะยาวกว่าก็เพราะเขามีนกสับแล้วก็มีหลังอ่อนนั่นเองนะอันนี้ก็คือ Glock นะครับ4นิ้วถ้าตัวเต็มเขาจะเป็น5นิ้วนะตัวเต็มมีเข้ามาแล้วนะ ตัวเต็มมีเข้ามาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันเนาะโอเคต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ safe คู่นะฮะนะเป็นระบบ safe คู่นะครับ ตัวนี้มีระบบ safe คู่มีหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับบูทลำกล้องก็จะเป็นแบบบูทแบบแหลมนะไอ้เป็นแบบไขควงแบบแหลมแบบแบนนะก็คือต้องไขเข้าเท่านั้นห้ามไขออกนะโอเคเนาะตัวนี้ก็เป็นของคุณสปปนะอันนี้ส่งไปที่ต่างประเทศนะครับเลขโค้ดก็156นะครับ หลังจากที่รอคอยและคอยรอคอลอยคอกันมานานนะครับ156เห็นไหมเห็นชัดไหมเพราะว่ามันเป็นโครมเงาค่อนข้างดูยากหน่อยนะ เขาจะมีตรงนี้ ปกติเขาจะยิงตรงสไลด์นี่เห็นไหมสไลด์ก็มีนี่156ปกติเขาจะมีทั้งลำเพลิงและสไลด์นะครับจะได้ดูชัดหน่อยนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบเลยนะลูกหมดสไลด์ครับกดแบบโอ้โห อะไรรู้ไหมมันพุ่งแบบ ทะเยอทะยานอ่ะมันพุ่งแบบเหมือนจรวดพุ่งวิถีเลยนะแบบโหแบบแรงมากนะเวลาแบบลูกหมดสไลด์ค้างนะ เดี๋ยวลองแบบสไลด์ปิดดูบ้างโอ้โห เฮ้ยแจ๋วแจ๋วล็อตใหม่อันนี้คือล็อตใหม่นะค่อนข้างที่จะดีนะครับสไลด์ ไม่ติดขัดนะแล้วก็นกสับทำงานได้ดีนะครับเดี๋ยวมาดู safe คู่ก่อนเนาะอ๋อฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ดีนะครับปรับลงได้หมดนะขึ้นลงได้ทั้งสองข้างนะครับอ่ะ อันนี้ปกติเนี่ยถ้าเราขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนเนี่ยเห็นไหมลั่นบ่ได้นะเดี๋ยวผมจะลองปรับ safe ลงปุ๊บแล้วถ้าปกติเลยเนี่ยกดหลังอ่อนแล้วถ้าไม่ได้ safe ขึ้นอ่ะมันลั่นได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบไม่ได้กดหลังอ่อนนะ ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมก็คือหลังอ่อนก็ใช้งานได้จริงนะครับถ้าเราไม่ได้กดเนี่ยแล้วกดไกลเลยโดยที่ safe ไม่ได้ขึ้นอ่ะก็ไม่ลั่นเหมือนกันนะสมมติอันนี้เป็นกรณีไหนกรณีที่เราขึ้นลำไว้เราไม่ได้ขึ้น safe คู่เลยลืมตัวแล้วเด็กมาโดน ไม่ลั่นนะครับแบบเด็กไม่ได้ตั้งใจจะมาจับไงแบบไม่ได้จับปืนนะเนาะอย่างเงี้ยไม่ลั่นนะครับแต่กรณีที่ safe คู่ขึ้นตอนไหนก็เฉพาะกรณีที่เราขึ้นลำหรือลูกอยู่ในรังเพลิงขึ้น safe คู่ไว้ปุ๊บแล้วก็ใส่ไว้ในซองพกปุ๊บกดขึ้นมาปุ๊บปรับแค่ปรับลงปุ๊บ ปังพร้อมเลยที่จะลั่นเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ขึ้นลำหรือไม่ได้ขึ้นนกไว้นะ ขึ้น safe คู่ไม่ได้นะครับ ผิดเลยนะเพราะว่ามันล็อกตายเลยนะตัวปืนเนี่ยไม่สามารถ double action ได้เหมือน Beretta นะแต่ว่าเราขึ้นลำด้วยมือได้นะครับขึ้นลำเสร็จ เราก็ลั่นได้เลยนะถ้าเราบีบหลังอ่อนไว้อยู่แต่ถ้าเรา จะขึ้นลำแบบอย่างหนึ่งก็คือ double single ง้างนกแต่ว่าสุดท้ายก็ลั่นไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นเอากระสุนขึ้นไปในรังเพลิงนะครับถึงแม้ใส่แม็กปุ๊บกระสุนพร้อมแล้วใช่ไหมแต่เราขึ้นลำด้วย double single เนี่ยมันลั่นไม่แตกนะเพราะกระสุนมันยังไม่ได้ขึ้นลำเพลิงนั่นเองเนาะโอเคเนาะเข้าใจอธิบายแบบละเอียดยิบนะเพราะว่ามันห่างหายไปนานเพิ่งจะกลับมานะ ก็ส่งอยู่กับคุณส้มเนาะ <laughs> คุณส้มก็สั่งอยู่เนาะ
เป็นลายอื่นค่ะไม่ใช่ดิเฟนเดอร์
แต่ว่าเป็นลายอื่นเป็นลายอื่นนะครับอ่ะ คือไม่ใช่มันเป็นแบบมาจากสายอื่นอันนี้มันของสายของเราแล้ว <laughs> ก็เลยแบบก็ค่อนข้างดีนิดนึงนะโอเค อ่ะลูกหมดสไลด์ครับผมจะคัด4นัดนะครับปอกเงิน2แล้วก็2 2เลยนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ คัดปอกดีนะลูกสุดท้ายใช้แรง recoil นะมันไม่มีแรงระเบิดมันก็เลยคาอยู่แต่มันเด้งนะดีดเทออกมาได้เลยเนาะ โอ้ลูกหมดสไลด์ค้างปลดสไลด์ลงโอ้ยปลดแม็กไม่ได้ปลดสไลด์เนี่ยแม็กค่อนข้างลื่นเลยนะแล้วก็ผมดีใจนะผมดีใจเพราะว่าเราคัดแล้วก็เบนไป โหแบบสไลด์ติดกระพุ่งเลยนะโอเคเดี๋ยวปรับสไลด์ลงแบบเป็น magazine ลองดูแบบเราแบบไม่ต้องดึงช่วยนะ เห็นปะนุ่มนะโอเค นะอ่ะ safe คู่ไม่ได้ขึ้นนะนกขึ้นไม่ได้กดหลังอ่อนลั่นไม่ได้ขึ้น safe คู่บึ๊บนี่ผมขึ้นฝั่งนี้กดหลังอ่อนเห็นปะไม่ลั่นนะบีบหลังอ่อนไงก็ไม่ลั่นเพราะว่ามันมี safe คู่กันอยู่แต่ปรับ safe คู่ลงเมื่อไหร่กดหลังอ่อนบรรลัยเกิดแน่นอนนะครับลั่นนะครับปั้งนะครับ double single ได้นะง้างนกยิงได้เลยนะแต่ใช้ไม่ได้นะโอเคสวยงามมากนะครับเลขโค้ด156นะครับวันนี้ส่งไปต่างประเทศนะครับสปป.ก็ให้เขาดีๆหน่อยนะเพราะเขาเป็นชาวต่างชาตินะ โอเคขอบคุณมากนะครับก็รอบวันนี้นะครับผิดพลาดกันนะครับตกบกพร่องไงต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะครับก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะวันนี้ที่22นะครับมกราคมปี2566ก็คือวันนี้วันตรุษจีนของแท้เลยนะเมื่อวานเป็นวันไหว้นั่นเองนะโอเคขอบคุณมากนะครับซินเจียยู่อี่ซินชี่เอ้ยซินนี่ยัวชั่วใช้นะโอ้ยนะครับผมนะเอาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็พยายามจะอวยพรให้ทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันนะอวยพรเป็นคนไทยแล้วกันนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้ขอสมให้สมดังปรารถนาเลยเนาะแล้วก็ ขอให้ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บแล้วกันเนาะโอเคเนาะตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่อยากจะสั่งซื้อก็ ID Line ตามนี้เลยนะครับโอนและจัดส่งเท่านั้นนะโอนและจัดส่งเท่านั้นก็ตาม ID Line นี้แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม Subscribe YouTube กดกระดิ่งไว้ให้เรานะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี่ยั่วใช้ได้แล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 22 มกราคมปี 2566 นะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับก็ของคุณชัดชัยนะครับเป็นโซลกิ M906 นะครับทั้งหมด 10 ตัวนะครับเป็นเงินเงาแกะลายแล้วก็เงินเงาธรรมดานะครับอย่างละ 5 นะแล้วอันนี้ก็ส่งไปสปป.นะครับนะก็ส่งผ่านเจนุชขนส่งหนองคายนั่นเองนะครับนะก็เป็น Kuzey โครดิเฟนเดอร์สีควันบุหรี่ compact นะครับตัว4นิ้วกับไม้ธรรมดานะฮะแพ็คเรียบร้อยแล้วทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับขอบคุณมากเลยอย่าลืมกดติดตาม subscribe ยูทูปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปส่งให้ลูกค้าทั้งสองท่านก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย